เคย
เมื่อก่อน ตอนที่คุณพ่อยังอยู่ เวลาคุณพ่ออยู่บ้าน ประตูบ้านต้องคอยเปิดต้อนรับแขกเสมอ แต่นี่เงียบเชียบ เหมือนไม่มีใครอยู่
อ๋อเดี๋ยวผมกดออดให้นะครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ เจ้าของบ้านจะเข้าบ้านทั้งที ยังต้องขออนุญาตใครอีกเหรอคะ เชิญค่ะ
เฮ้ย คุณเป็นใครอ่ะเข้ามาได้ไงเนี่ย
ฉันน่าจะถามเธอมากกว่าว่าเธอเป็นใคร
อืม
ไปตามคุณสจีมา
อุ้ย คุณผู้หญิงอะไม่ว่างรับแขกหรอกแต่นี่คุณเข้ามาได้ไงไม่กดองกดออดก่อนนะฮะอย่างเงี้ยฉันถือว่าบุกรุกนะจะบอกให้
คุณสจีอยู่ที่ไหน
นี่พูดไม่รู้เรื่องไงก็ฉันบอกอยู่นี่ไงเราว่าคุณผู้หญิงไม่รับแขก แล้วถ้าคุณยังไม่ออกไปนะฉันแจ้งความแจ้งตำรวจเลย แจ้งเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วไงว่าเข้าไม่ได้อะ
นี่รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ใครจะไปรู้ล่ะ
ไม่รู้ก็ไปถามคุณผู้หญิงของเธอสิ
ก็ได้อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ คุณผู้หญิงคะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคะ
อุ้ยอย่างนี้นี่เอะอะมาเธอสอนเท่าไหร่ไม่จะจำเลยเดี๋ยวเถอะ
ก็ก็คุณผู้หญิงค่ะคือผู้หญิงคนนี้ค่ะบุกรุกบ้านเราค่ะ
ใครใครใครคนไหนใคร
คุณผู้หญิงคนนี้ค่ะคนนี้คนนี้ค่ะ
คุณอิน
คุณยังจำฉันได้เหรอคะ
โธ่คุณอินคะอุ๊ยตายนี่ป้าอุตส่าห์ติดต่อหนูทุกทางจะไม่รู้ติดต่อยังไงแล้วนะคะ อินคะ คุณพ่อท่านเสีย คุณอินทราบไหมคะ ท่านจากเราไปแล้วนะคะ
พอเถอะค่ะ เลิกเล่น lakorn สักที คุณตีบทไม่แตกเห็นแล้วมันคลื่นไส้มากกว่า
ไล่มันไปเลยดีไหมคะคุณผู้หญิงคะนี่นะคะยังมีอีกผู้ชายอีกคนนะคะอยู่ที่ห้องรับแขกท่าทางไม่น่าไว้วางใจเลยค่ะไล่มันไปเลยค่ะ
นี่นี่
อ้าว
ออกไปดูนี้นะ
อ้าว
อืม ตามมารยาทแล้วคุณน่าจะบอกคนของคุณให้นำน้ำมารับรองแขกนะคะ
นี่จะกินน้ำอีกเออ
ไปสิเอาน้ำรับแขกก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
แกนี่ คุณอินคะ เนี่ยตั้งแต่ท่านจากไปเนี่ย ป้ายังช็อกอยู่เลยค่ะ
ก็เลยนั่งถอดไพ่แก้ช็อก แล้วก็ลืมไว้ทุกข์ไปเลย
โทษคุณอินคะป้าไว้นะคะป้าแต่งดำตั้งเจ็ดวันน่ะแต่ทีนี้ป้าทำงานกับบริษัทต้องพบปะกับคนมากมายจะให้แต่งดำรับแขกได้ยังไงแหมมันก็อะไรอยู่นะคะ
น่าเห็นใจนะคะ อืม อินเข้าใจค่ะ เข้าใจมานานแล้วด้วย ว่าคุณเห็นเงินของคุณพ่อสำคัญกว่าตัวท่าน
คุณอินคะ ทำไมคุณอินพูดกับป้าอย่างนั้นล่ะคะ ห้าหกปี ที่ป้าต้องช่วยคุณพ่อของคุณทำงานให้บริษัท เหนื่อยแสนเหนื่อย ยิ่งก่อนตอนที่ท่านจะตัดช่องน้อยแต่พอตัว ป้าต้องทำงานแทนท่านทุกอย่าง เหนื่อยสายตัวแทบขาด คุณอินพูดกับป้าอย่างเงี้ย ป้าเสียใจนะคะ
ว่า พอเถอะค่ะ เรายังมีเวลาที่จะพูดเรื่องนี้กันอีกเยอะเลย
คุณอินเพิ่งกลับมาใหม่ๆ ไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนจะให้สบายดีกว่านะคะ นะคะ คนดีของป้า
อืมก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ทีหลังเรียกชื่อฉันเฉยๆก็พอ ไม่ต้องมีสร้อยคำแสดงความรักใคร่มากมายอะไรขนาดนั้น คุณคะ ดูเขาทำกับอินสิคะ เขาคงคิดว่าอินจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วมั้ง สาแก่ใจจริงๆเลย กลับมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอย่างเงี้ย
พ่อผมรับใช้คุณพ่อคุณมานานนะฮะ อย่าหาว่าผมนินทาเลย แต่หลายครั้งที่คุณพ่อผมเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ความเขี้ยวของสจี
วันหลังอินคงจะได้ฟังจากที่คุณเล่าให้ฟังนะคะ
ที่จริงคุณเองก็กลับมาแล้วนะฮะ บางทีเธออาจจะเฟดออกไปเองก็ได้ เพราะเธอก็รู้อยู่เต็มอกว่าคุณคือทายาทของคุณอนันต์
คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกค่ะ เขารอมาเป็นสิบสิบปี เขาคงไม่รามือง่ายๆหรอก
นอกจากเรื่องกฎหมายแล้ว ผมยินดีช่วยเหลือคุณอินทุกอย่างเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยกลับมาคราวนี้อินก็มีเพื่อนแล้วหนึ่งคน
สองครับ คุณพ่อผมอีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์มาส่ง
แล้วพบกันใหม่นะครับ
ค่ะ พี่กิ่งแก้วจ๊ะ เข้าห้องคนอื่นทำไมไม่รู้จักเคาะประตูก่อน
ก็เมื่อกี้ถือของอ่ะไม่มีมือ ก็ว่าจะเอาตีนเคาะเหมือนกันอ่ะแต่ขี้เกียจ
สั่งสอนกันไม่ดีเหลือเกินนะ นี่ ปูให้ด้วยสิ
อุ้ยคุณผู้หญิงสั่งให้เอามาให้เฉยๆไม่ได้ให้ปูไม่มือก็ปูเองเสร็จ
เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันเรียกไม่ได้ยินหรือไง
เรื่องราวหัวใจ ไม่เคย